สวัสดีนะคะทุกๆคน เรามาต่อกันด้วยหุ้นไทยช่อง9ไทยเที่ยงไทยบ่ายนะคะเน้นไทยบ่ายนะคะ เน้นไทยบ่ายค่ะ10บนนะคะ10บน10บนค่ะตัวนี้นะคะ เด่นๆอยู่ที่ตัวนี้นะคะ เด่นค่ะ3ตัวนะคะ เด่นตัวนี้คู่นี้นะคะ เจาะให้ค่ะ นี่เด่นนะคะ คู่เด่นนะคะคู่รองก็ ตัวนี้นะคะเด่นๆของเขานะคะตามนี้เลย8ชุดนะคะ ตัวนี้8ชุดนะคะ ตัวนี้เราฟันตัวนี้นะคะ ฟันตัวนี้เลยนะคะ ฟัน2ลากนะคะ ฟัน2รอง4ฟัน4รอง2นะคะมันเด่นนะคะ มันเด่นผิดมุมนะคะ มันชนที่4นะคะ แต่มุมที่ถูกออกเป็น2นะคะ มุมชนไม่ใช่มุมเด่นเพราะฉะนั้นเราก็ ไม่รู้2กับ4นะคะเด่นเท่าๆกันนะคะ เด่นเท่าๆกันเลยนะคะ สายรูดก็2ตัวไปตามนั้นเลยนะคะ นะ ตัวนี้เลยนะคะขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามนะคะ ขอให้ได้ขอให้โดน นะคะลากนะคะ ลากก็2 1กับ2 4นะคะ ตามนี้เลยค่ะ เน้นไทยบ่ายนะคะไทยเที่ยง10บนได้เลยไทยบ่ายได้เลย อย่าไปตลาดแล้วกันก็ตามนี้เลยค่ะ วันนี้วันที่20นะคะ 20 มกราคม 64 ค่ะ ตามนี้เลยค่ะ นะคะ ตามสูตรนะคะตัวนี้เลขตามสูตรค่ะ10บนตามสูตรนะคะ10บนมาทุกวันนะคะขอบคุณทุกคนค่ะบ๊ายบาย